สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับผมชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมก็นี้บอลมอไซค์มือแปดนะครับผมก็พามาดูรถนะครับผมนะเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับรถคันนี้เอกสารมีมาแค่เล่มเขียวนะครับป้ายทะเบียนภาษี 61 ขาดเกินนะครับผมนะชุดโอนจ้างเขาตามได้นะครับผมเนาะ ก็ รถมือสองขายตามสภาพได้ตามรูปนะครับสตาร์ทติดขับใช้งานได้นะครับผมก็ให้ดูรอบๆแล้วกันนะ อ่ะ นี่นะฮะ ก็ล้อแม็กแท้ติดรถนะครับชุดสีก็มีริ้วมีรอยนะครับผมตามอายุแล้วกันนะก็ detail รถเดิมๆยังอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อเดิมล้อแม็กแท้นะเบรกหน้าไร้น้ำมันเบรกหน่อยนะครับ นะเบรกหน้าน้ำมันเบรกหน่อยนะครับตัวนี้เป็นกุญแจหายนะครับผมต่อตรงไม่ให้นะตาได้ฟัง ไฟหน้าติดนะครับผม ไฟเลี้ยวเหลืออยู่ฝั่งเดียวนะไฟเลี้ยวอ่ะ แต่ดังนะครับผม เครื่องก็จะมีดังชุดหัวบ้างนะครับตามอายุของรถแล้วกันนะครับผม ระบบทูทีแยกถังปกตินะครับ นะครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็สนใจแอดไลน์หรือโทรศัพท์นะครับ 0894212595 นะครับผมมีบริการขนส่งทุกจังหวัดด้วยรถตู้ทึบนะครับค่าส่งเริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะครับผมโอเคขอบคุณครับ